วันนี้นะคะก็มาตลาดไทยนะคะมาซื้อปลาทำปลาส้มนะคะ อันนี้คือปลาจีนเนาะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เลย มันจะเป็นปลาแบบที่พี่เลือกก็คือแบบเลือกแบบสดเลยนะคะแบบเนื้อมันยังแข็งอยู่ค่ะ อันนี้ถ้าไปทำปลาส้มแล้วมันก็จะอร่อยมากเลยนะคะ นี่เลยนี่นะคะนี่นะโอเค ค่ะเมื่อเช้าที่เราซื้อปลามาเนาะที่ตลาดไทย อันนี้นะคะก็เป็นปลาที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ขอดเกล็ดด้วย เสร็จแล้วในส่วนของเนื้อปลาเนี่ย จะเห็นว่ารอบนี้เนื้อปลาจะแข็งมากนะคะ อันนี้ก็คือเมื่อเช้าเราเลือกซื้อปลาที่แบบสดใหม่อยู่เนาะ แล้วเวลาเอามาทำปลาส้มเนี่ยเนื้อมันยังจะสวยอยู่เนาะนี่ นะคะ นี่ อันนี้คือการเลือกสรรที่เนื้อปลาที่สดเนาะที่บ้านเราเลือก เสร็จแล้ววันนี้ จะเป็นล็อตที่2เนาะเพราะล็อตแรกอ่ะมันหมดไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนกันเข้ามานะคะล็อตแรกไม่พอขาย สำหรับรอบนี้เราจะให้ดูว่าแม่พี่อ่ะจะหมักด้วยอะไรนะคะ ก็จะมีเกลือเนาะส่วนผสมก็จะมีเกลือนะคะแล้วก็จะมีกระเทียมเนี่ยแม่พี่ก็ตวงต้องตวงนะคะ แต่ว่าส่วนผสมเนี่ย เราจะ ต้องดูว่าปลาเราเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละคนน่ะก็จะหมักปลาไม่เท่ากันนะคะสำหรับกระเทียมเนี่ยรอบนี้พี่จะใช้แม่กี่กิโลนะ2-3 กิโล เพราะว่าเนื้อปลาเยอะรอบนี้นะคะ ก็จะใช้กระเทียม3กิโลแต่อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะเสร็จแล้วก็จะมีข้าวสวยด้วยค่ะข้าวสวยเนี่ยมันจะเป็นตัวเร่งให้ออกเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีการหมักด้วยเกลือด้วยนะคะ เกลือนี่ก็จะต้องตวงนะคะ เพราะว่าแต่ละคนทำไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นส่วนผสมมีแค่คร่าวๆแค่นี้ค่ะในการทำปลาส้มนะคะสำหรับล็อตที่2ที่คนสั่งไว้นะคะ จะได้วันศุกร์เนาะ พี่ก็ทำให้เห็นเลยว่าที่บ้านทำจริงๆนะคะ ไม่ได้ซื้อมา อันนี้ก็คือเนื้อปลาที่เราเลือกซื้อมาจริงๆ แล้วก็กรรมวิธีการทำที่บ้านจริงๆนะคะ ก็จะเป็นปลาส้มมาดามตามที่ทุกคนได้เอาไปชิม เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าจะได้วันศุกร์นะคะสำหรับปลาส้มล็อตที่2ขอบคุณทุกคนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปลาที่หมักข้าวหมักกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในถังนะคะ พักไว้ประมาณเก็บ4 วันนะคะ เพื่อให้มันออกรสเปรี้ยวเนาะถึงจะพาเอามาแพ็คขายได้จ้ะเพราะฉะนั้นลูกค้าคนไหนที่สั่งไว้นะคะ ก็สั่งได้เลยนะ เพราะว่าล็อตที่2เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะหมดเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันมีคิวยาวเลยจ้ะงั้นใครจะสั่งทอดหรือสั่งที่เป็นถุงไว้ก็สั่งไว้ได้เลยนะจ๊ะ จะได้แพ็คไว้ให้เลยค่ะ โอเค จบคลิปการทำปลาส้มเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ